สวัสดีครับพี่ลินสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องหนุ่ยครับผม
สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้ก็วันที่ 11 ตุลาคม
11 ครับผม
นะครับ 2564 นะครับ
ครับผม ครับผมพี่ดินรถใหญ่นะครับจากอีซูซุกระบี่เหมือนกันนะครับครับผม
ครับผมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับพี่
FR ต่อตัวถังได้แบบไหนบ้าง
แบบไหนบ้างนะครับ FR ต่อได้แบบไหนนะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่งเราจะพามาให้ชมนะครับวันนี้มีอยู่
สองคัน
2 คันเป็นดัม
สองคันครับ ดำทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่แต่จะต่างกันยังไงเดี๋ยว
ครับ ครับรอชมได้เลย
ชมกันสั้นๆนะครับวันนี้ก็จะรีวิวนะครับในรูปแบบของวิดีโอ
ครับผม ครับ
นะครับก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกับแชร์ด้วย
ครับผม
นะครับหรือว่าถ้าใครคอมเมนต์สนใจสอบถาม นะครับก็ทักมาได้ทั้งในช่องของ Inbox นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็น
ใช่ครับ
นะครับผม
ครับผม
ก็นะครับวันนี้
มาชมน้องหนึ่งมาชมเลย
เอามาดูก่อนเดี๋ยว
ลอง มาชมก่อน
คันแรกคันเป็นสีน้ำเงินนะครับคันนี้เป็นรุ่น
อ่า
FR ในส่วนของตัว
นี่ครับดูเลย
แบบ 210 แรงม้านะครับ
FRR 310 แรงม้า
ผมเอาช่วงสั้นมาเอามาเป็นต่อดัมนะครับเป็นรุ่นของแมคคอกหรือว่าเฟืองช้าปกติเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่2แบบนะครับเฟืองช้ากับเฟืองเร็ว
ครับผม ใช่ครับ
นะครับผมคันนี้ก็จะมีตกแต่งไม่ว่าจะเป็นตัวหมวกครอบ
แล้วก็สปอยเลอร์
นะครับสปอยเลอร์ล่างนะครับสปอยเลอร์ล่างเราแถมให้กับลูกค้าหมวกก็แถม
ครับผม คันนี้พิเศษหน่อยหนึ่งผมเพิ่งสังเกตเห็น
นะครับ แบบพับได้
พับได้
นะครับเพราะถ้าเกิดว่านอกจากคันนี้ไปบรรทุกปาล์มแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถเอาไปวิ่งดินได้ด้วยนะครับพอไปวิ่งดินปั๊บปัญหาที่เจอที่พบก็คือว่าสปอยเลอร์ล่างแตก
ตัวนี้ใช่ไหมครับใช่
นะครับผมก็เลยใส่เป็นแบบบานพับมาให้กับลูกค้านะครับตัวนี้แถม
นี่คือมาจากอู่หรือว่า
จากร้านอุปกรณ์ตกแต่งอันนี้เราแถมนะครับ
จากร้านอ๋อครับ แถม
มีบางคนจะถามเยอะว่าเราแถมอะไรบ้างคือเริ่มตั้งแต่หมวกเราแถม
หมวก
คิ้วกันสาดผมแถมฟิล์มแถมสปอยเลอร์ล่างแถม
แถม
นะครับ
สติกเกอร์นี่แถมด้วยไหม
แถม สติกเกอร์หน้าแถม นะครับผมนะครับก็หัวเก๋งนะครับเป็นขนาดไซส์ใหญ่ประมาณ2เมตรกว่า
<laughs>
นะครับก็กระจกบังลมขนาดใหญ่นะครับช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่แล้วก็เหมือนที่เห็นนะครับ210แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่637นิวตันเมตร
ครับผม
นะครับผมโอเคอันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์หัวเก๋ง อัตราทดเฟืองท้ายนะครับมีให้เลือก2เบอร์นะครับอยู่ที่
เฟืองช้ากับเฟืองเร็ว
เฟืองช้ากับเฟืองเร็วหรือว่าถ้าเป็นเฟืองช้าเราจะเรียกกันง่ายๆว่า
กดไม่คอก
แม็กทอล์กนะครับอัตราทดอยู่ที่
ไม่คอกเลย
6.143
ครับผม
นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้
คือตัว
แล้วก็
เฟืองช้านี่คือลงบ่อต่อดำ
ที่ใหม่ ลงบ่อต่อดำ
อ่า
นะครับแล้วก็ที่มาสังเกตง่ายๆถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสไตล์ King of Truck แบบ standard นะครับตัวนี้
จริงครับ แต่ผมเห็นบางคันมันเป็นสเตนเลสน้องน้อยสเตนเลสนี่
สแตนเลสก็คือสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้
ตกแต่งได้ใช่ไหมครับผม
มีกระจังหน้ามีแก้มข้าง นะครับที่ว่าสามารถใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้บางคนก็จะชอบเป็นแบบกันชนยื่นหน้า ก็เปลี่ยนได้นะครับ นะฮะเพิ่มตังค์นะครับแต่ว่า <laughs> ไม่ได้แถม นะครับเพราะกันชนยื่นหน้า
คือไม่ได้ฟรีทั้งหมดใช่ไหมคือต้องมีตังค์มาด้วย
บางรายการต้องเพิ่มตังค์สักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้
อันนี้หลายตังค์อยู่เลยค่ะหลายตังค์อยู่
หลายตังค์อยู่ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงสแตนเลสนะครับแบบชุบโครเมียมแบบแววๆนะครับโอเคทีนี้มาเห็นข้างหน้าแล้วไปดูด้านข้างบ้าง
ค่อนข้างสูง ครับผม
นะครับไปดูด้านข้างบ้าง
เช่น
นะครับ ข้างนู้นดีกว่าหมุนข้างนู้นดีกว่า อันนี้มันมืดเดี๋ยวข้างนี้มันมืด
คันนี้ต่อตัวถังยาวกี่เมตรน้องนุ้ย
ตัวนี้เป็นตัวถังของดัม
ดัม
นะครับ OSKT Trailer
โอ้ย SKT
นะครับดัมความยาวตัวนี้จะเป็นยาวที่4 เมตร
4 เมตรนี่คือ
นะครับ
มาตรฐานทั่วไปที่เห็นกันอยู่
ปกติส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ4 เมตร
4 เมตร
นะครับฝาข้างแบบเปิดได้ นะครับฝาข้างตัวนี้ก็จะมีคันกรด้วย
ครับผม คันกรอน
นะครับมีคันกรตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้ นะครับแล้วก็รั้วสูงอยู่ที่6 เส้น นะครับความยาวสูงของตัวสเปคที่เป็นตัวดัมนะครับอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับจากขอบข้างล่างตัวนี้นะ รู้สึกว่าตัวนี้นะ
อ๋อครับ
1.8 เมตร
จากพื้นขอบกระบะ
จากพื้นตัวนี้ นะครับแล้วก็ความยาวจากกระบะดัมก็คือเราจะวัดจากตรงนี้
มาสุด
ไปถึงปลายตัวนู้นอยู่ที่ 4 เมตร
ไปนะ 4 เมตร
นะครับความกว้างของตัวนี้กว้างนอกอยู่ที่ 2.2 เมตร นะครับแล้วก็คันนี้เอาไปวิ่งปาล์ม
วิ่งตาม
นะครับสังเกตว่าเราจะใส่ตะแกรงลงสีขนาด1 มิลลิเมตรมาให้ นะครับบางทีมีหลายไซส์ครับ2 มิลก็มี นะครับแต่กลางๆก็1 มิลถึง2 มิลก็แล้วแต่
แล้วแต่ลักษณะงานมากกว่า
นะครับโอเคส่วนเบรกเป็นยังไงบ้างครับพี่ลินเบรกระบบเบรกลม
เป็นเบรกลมดันน้ำมันหรือว่าเรียกว่าจิฟฟี่
น้ำมัน อ๋อครับผม
ความคุ้นเคยของบ้านเราก็เรียกจิฟฟี่
ครับ ครับหนึ่งถังแต่แยกอิสระหน้าหลังใช่ไหมระบบเบรก
ครับ ใช่ครับ คือว่าเบรกขัดข้องหลังก็ทำงานอยู่
ครับผม
คือแยกวงจรชัดเจน
อันนี้คือเป็นข้อดีกัน
ข้อดีครับผม
นะครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ผมอธิบายแนะนำข้างในนะครับของเรามีข้างในเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าพร้อม central lock นะครับอีซูซุนะครับปัจจุบันเป็นระบบไฟ กระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้ากับ
ไฟฟ้าทุกคัน
central lock ในตัวนะครับส่วนเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์6เกียร์เดินหน้า นะครับเป็นเกียร์อยู่ในรุ่นอะไรครับพี่ลิน
204เพลาเดียว FTR แล้วก็210
ครับผมครับผมโอเคได้ไปดูของช่วงท้ายนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือ
เพลาเดียว
เฟืองท้ายขนาดใหญ่อัตราทดอยู่ที่ 6.143
ความ
แต่ว่านี้เราไม่ค่อยได้คุยกันก็คือ ยางเนี่ยเราคุยอยู่แล้วแต่เพลาข้างเนี่ย
ยาง
เป็นยังไง
46 มิลให
46 มิล
ญ่สุดเมื่อเทียบกับรถขนาดเดียวกันในท้องตลาด
ก็เท่าขานะ
อย่าไม่ถึงขนาดนั้นน้อง46 มิล
อ๋อ 46 มิลลิเมตรนะครับก็ใหญ่กว่าของทางคู่แข่งแล้วก็ถ้าตาม
ถือว่าให ญ่สุด
spec sheet เนี่ยคือการรับน้ำหนักได้ถึง 7,700 กิโลกรัม
ครับแต่ในท้องตลาดทั่วไปแค่7 ตัน
7 ตันนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะเป็น
ครับผม
7 ตันเราจะเป็น
7
7 ตัน 7 นะครับแบบเดิมๆยังไม่ได้เสริมโช้คทีนะครับสำหรับคันนี้
ครับผม
นะครับ standard ส่วนก็จะมีไฟราวข้างมาให้อีกอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเป็น
ยังถือ
XKT เนี่ยเขาจะใส่ อันนี้อะไรพี่ลิน
ก็เรียกท้ายเป็ดบ้านเรา
ท้ายเป็ด
ครับ
นะครับข้อดีของท้ายเป็ดคือ
กันเศษหินเศษดิน
อ๋อครับผมเศษหินเศษดินนะครับแล้วก็เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED
ครับ
นะครับดำ 4 เมตร
และจุดเด่นหลักๆอีกตัว
เอาไอ้ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรพี่
ฝั่งนกแก้วเวลาติดลม
ครับติดลม
ใช้รถดัน
ครับ
รถไถหรือว่ารถแมคโครดัน
อ๋อครับ
มันจะมีจุดพอดี
จุดพอดีเลยนะครับเอาไว้ดันแล้วก็ตัวนี้เป็น
ครับ คือ คันกรอนล็อก
คันกรล็อกฝาท้ายการระเบิด
กันระเบิดถือว่าชิ้นใหญ่
นะครับ ข้อดีก็คือว่าสมมติเวลาเทดินเข้าไปปั๊บเวลาเราขับปุ๊บฝาท้ายมันไม่เปิด หรือเปล่าใช่ไหมพี่
ก็ต้องปลดนะมันไม่ได้ลืมไม่ได้
แต่ถ้าเทอ่ะอย่าลืมปลด
ต้องปลดต้องปลด
นะครับถ้าตอนเทอย่าลืมปลดนะครับถ้าไม่ปลดปั๊บยกล้อเลย
ครับ ยกล้อเอียง
นะฮะอันนี้เราก็สั่งแถมมาให้นะครับสังเกตเมื่อกี้เราจะมีที่หัวดัมก็แถมมาให้
อ่า
นะครับตัวนี้เราก็แถมมาให้
แถม
นะครับแถมมาให้ยางอันนี้เราก็แถมให้
แถม แถม
นะครับ
แถม
โอเคสีขอบดำเราก็
อันนี้คือ แถมให้ลูกค้าลูกค้าเลือกสีนี้คันนี้
เอาเลือกสีได้
เลือกสีได้ครับ
นะครับสมมุติพี่ลินชอบสีอะไร
เลือกได้ทุกสีอ่ะมีได้ สีแดง
สีแดงเราก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้
ได้
นะครับตัวถังดำก็จะเป็นตามสีขาว
ครับ
นะครับผมส่วนยางสแปร์แล้วก็
เราก็แถมให้
แถมให้
แถมให้ครับ
<laughs> นะครับโอเคอันนี้โอเค รีวิวเพิ่มอะไรต่อไหมพี่สำหรับคันนี้
ไม่ครับคันนี้คือยาว4 เมตร
ยาว4 เมตรนะครับ
วิ่งหินวิ่งดินวิ่งทรายวิ่งปาล์ม
วิ่งหิน อ๋อวิ่งหินวิ่งดินวิ่งทรายปาล์ม
ครับผม
นะครับวิ่งโอเคอยู่เฟืองช้าแล้วก็เฟืองเร็ว
เลือกได้ครับตัวนี้เราเลือกได้
เลือกได้เฟืองช้าเฟืองเร็ว
คือเราเลือกให้เหมาะกับงานของเรา
ครับผม โอเคนะครับเพิ่มเติมอะไรไหมพี่คันนี้
ไม่ครับมาดูพิเศษคันนี้ดีกว่าคันนี้มันพิเศษอยู่นิดนึง
ครับผม อยู่นิดนึงโอเคด้านข้างหมดแล้วเมื่อกี้เหมือนกัน
ครับผม อ่า
นะครับทีนี้มาดูคันนี้บ้าง
คันนี้พิเศษอยู่เลยคันนี้
เมื่อกี้คันแรกเราก็เป็น แบบดัม
ดำดำเหมือนกัน
นะครับคันนี้ก็เป็นดัม
เป็นดำเหมือนกัน
แต่ผมสังเกตมา2-3 จุดอันนี้อะไรพี่
ตัวนี้ถังน้ำมันไฮดรอลิก
อ้าวแล้วปกติไม่ต้องใช้ถังเหรอ
ปกติมันอยู่ใต้ท้อง
อ๋อใต้ท้องแต่อันนี้คือออกแบบมา
รถ ตอนนี้มันใหญ่พิเศษมานิดนึง
เพราะว่า
เพราะด้วยตัวถังตัวนี้มันยาวกว่าคันโน้นนิดนึงตัวนี้คือ4 เมตร 3
แล้วถ้าผมใช้ตัวถังขนาดนี้จะใช้ถังขนาดเดิมได้ไหมถังน้ำมันไฮดรอลิก
อ่า ใช้ได้แต่คันนี้มันมีพิเศษอยู่มันเพิ่มมา
ใช้ได้ เพิ่มมา เดี๋ยวเข้าไปดูข้างหลังว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างทำไมถึงมี
ครับมันพิเศษอะไรบ้าง มีตัวนี้
ขนาดใหญ่กว่าปกติ
ใช่
นะครับอันนี้ก็ไซส์เกือบนี่ขนาดก็หลายลิตร50 ลิตรได้มั้งเนาะ
เท่าเกือบเท่าของ10 ล้อ
นะครับถังน้ำมันนะครับ
เกือบของ10 ล้อ
standard จะอยู่ที่100
ใช่กัน
ลิตร
100 ลิตร
นะครับแล้วเราก็จะมีแถมพวกกันกระแทกถังน้ำมันซ้ายขวามาให้ด้วย นะครับฝาข้างคันนี้ก็เหมือนกันครับเปิดได้ความสูง1.8
เปิดได้
เมตรเท่ากันกว้าง
เหมือนกันตอนนี้เหมือนกัน
กว้างนอก2.2 เมตร
2 เมตร 2
ทีนี้มาดูด้านท้ายให้พี่ลินอธิบายหน่อย
คันนี้นะครับเป็น รถวิ่งปาล์ม วิ่งไม้ยาง ความยาวก็จะเป็น4 เมตร 30ฝาท้ายตรงนี้เปิดได้เป็นบานสวิง
โอ
ตัวนี้เปิ้ดได้
คันนี้ยาว4.3 เมตรเลย
4 เมตร 3ครับจากผม
ดำ4 เมตร
4 เมตร 3
3ปกติคันแรกที่เราเห็นกันสีฟ้าน่าจะอยู่ที่4
คือ
เมตร
4 เมตร
แต่คันนี้คือยาวกว่าคืออยู่ที่ 4เมตร 3ข้อดีของ4
คือนี้คันนี้คือสั่งพิเศษเข้าไป
เมตร 3ก็คือ
คือลูกค้าวิ่งปาล์มไม่ต้องดัดเยอะ
อ๋อสินค้าเคลียร์ด้านข้างเกลี่ยลงเกลี่ยยาวลงไม่ต้องสูงขึ้น
มันเกลี่ยได้แล้วก็วิ่งมายางมันก็ไม่ต้องแบบ ขึ้นเนินเยอะไม่ต้อง
บรรทุกไม้ยางเป็นบ้อง
เป็นบ้อง
ข้อดีบรรทุกไม้ยาวคือเวลาเขาจะตัดขนาดไซส์ที่ต่างกัน
มันจะพอดีมันพอดีตรงฝาพอดี
อ๋อจะพอดีตรงนี้ทีนี้เวลา
คือปกติมันจะยื่นออกมานิดประมาณนี้
อ๋
แต่คันนี้สั่งให้พอดีเป๊ะเลยกับไม้ยาง
นะครับ
ครับ
ถึงถ้าเป็นฝาท้ายล่ะครับพี่ทำไมมีอันนี้ขึ้นมาด้วย
แล้วเป็นบานสวิงบานสวิงเปิดออกข้าง
ผมไม่ค่อยได้เห็น ครับ
ปกติมันต้องเปิดเทท้ายอย่างนี้ไหมแต่คันนี้เทท้ายได้เปิดข้างได้ด้วย ครับ
อืม
คันนี้คือวิ่งมะยางวิ่งปาล์ม
อืมเท่ากับ
วิ่งมะยางก็คือบานสวิงออกข้าง
อ๋อปกติเขาจะอยู่ฝาท้ายปิดงี้เวลาปิดก็คือป้าพับมานี่
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พับได้ไหมอ่ะ
พับได้ครับพับได้โอ้โห สองจุด
หูพับได้
พับได้ครับ
มันต้องไปอ๋อมันต้องขึ้นไปปลดล็อกข้างบนก่อน
มันมีล็อกอยู่
มีล็อกแบบ2ตัว
สองตัว
ปลดบนปลดล่างแล้วก็หมุนไปสวิงข้าง
แล้วก็หมุนไปฝั่งโน้น เราใช้งานปกติเราก็ล็อกตรงนี้มันก็เปิดได้ปกติ
อืม อ๋อเวลาเปิดขึ้นได้ตามปกติ
ปกติครับ
พอเราล็อกเสร็จแล้วปุ๊บแต่ถ้าเราปลดล็อกปั๊บก็คือจะเหวี่ยงฝาท้ายไปด้านข้าง
เวลาเราใส่ไม้ยางเหวี่ยงได้เลย ใส่เสร็จปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็ปิดกลับเหมือนเดิม
ผมก็อยากเห็นนะแต่ว่าปีนไม่ถึง
เวลา เจอด่านบางที่มันจะเคี่ยวมันถูกจับหรือค่าปรับ ตอนนี้มันจะช่วยได้
นี่ช่วยได้นะครับแล้วนอกจากฝาท้ายพิเศษมีอะไรเพิ่มเติมด้านหลังไหมพี่
ช่วยได้ ลำโพง
ลำโพงทำไมไม่เห็นเหมือนเห็นลำโพงที่ผมเคยฟังในเครื่องเสียงเลย
ไอ้ คนละลำโพงกัน
อ๋อคนละลำโพงกัน
คือคันนี้ลูกค้าต่อไว้เพื่อลากพ่วงในอนาคต
ครับผม
คือตอนนี้ยังไม่มีหางแต่ลูกค้าต่อเพิ่มไว้
อ๋อ ก็จะมีพวกไอ้นี้
อ่า
ไฮดรอลิกระบบสายไฮดรอลิกมาระบบไฟมามีท่อลมมาให้
สายลิกน้ำมัน ระบบลม
เรียบร้อยพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
นะครับ
ลำโพงก็เป็นของ KTK แข็งแรงทนทานมาตรฐาน
แข็งแรงทนทาน นะครับโอเคเดี๋ยวก็คือสรุปแล้ว2คันเนี่ยเป็นรถสเปคแบบเหมือนกันแต่ตัวถังจะไม่เหมือนกันแล้ว นะครับ
ลักษณะก็เหมือนกันแต่ตัวถังมันพิเศษเรื่องความยาวมากกว่า
ครับผม ความยาวมากกว่าคันนู้น4 เมตร
คันนี้4.3 เมตร
คันนี้4 เมตร 3คันนู้นฝาท้ายแบบตอนเดียวเปิดปกติคือจากล่างขึ้นบน
ใช่
นะครับแต่ว่าคันนี้เปิดจาก ล่างขึ้นบนได้เปิดจากสวิงจาก
แล้วก็ บานสวิงออกข้างได้
ซ้ายมาขวาได้ แล้วก็คันนี้คือเดินระบบน้ำมันกับระบบลากพ่วงเอาไว้ นะครับก็พี่ลินมี อะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
คือลูกค้าสนใจรถของอีซูซุไม่ว่าจะเป็นสเปคแบบไหนคือเราทำได้
ครับ
คือเราทำให้ลูกค้าได้ตามโจทย์ของลูกค้า
ครับผม
คือมันตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์ของลูกค้า
ครับ
ครับผม
อ๋อโอเค
ครับเรื่องโจทย์ลูกค้าคือเป็นเรื่องที่เรา
นะครับถ้าใครสนใจรถบรรทุกก็โทร
โทรเข้ามาเลยครับ
เบอร์พี่ลินเบอร์อะไร
เบอร์ผมครับ 0981536542 นะครับ หรือติดต่อทางเพจบริษัทก็ได้
อ๋อ โอเคขอเบอร์อีกทีนึงครับพี่
098 ครับ 1536542
โอเคครับผมน้องหนุ่ยนะครับอีซูซุรถใหญ่นะครับ 0629782873 นะครับหรือว่าทักไปในเพจนะครับ Isuzu Truck กระบี่นะครับเพจผมเองนะครับถ้าเป็นเพจบริษัทก็คือ
รถบรรทุกอีซูซุกระบี่
กระบี่นะครับรถบรรทุกอีซูซุกระบี่เพจบริษัทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่อง
ครับเหมือนกัน เป็นบริษัท
YouTube ของผมเองก็หนุ่ยรถบรรทุกอีซูซุกระบี่ นะครับ พอแล้วมั้งมีหลายช่องเดี๋ยวไป TikTok ไป Instagram ไป Twitter
มีหลายช่อง หลายเรื่องกองต้องดูมีหลายเรื่อง มีช่องไลน์แอดช่อง YouTube
เยอะ
ช่องโน้นช่องนี้เยอะ
มีหลายช่องนะครับก็แล้วแต่ว่า
มีหลายช่อง หลายช่องแต่มีบ้านเดียว
ถ้าสะดวกเอาทีเดียวเลยนะก็โทรเข้าไปตามเบอร์โทรศัพท์ผม
โทร มือครับ
ได้ นะครับผมพี่ลินฝากอะไรเพิ่มไหมครับ
คิดจะซื้อรถคิดถึงอีซูซุกระบี่นะครับ
นี่ โอเคได้ผมขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด